กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ท่านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ฮู้ก่อน ฮู้ตัน ป้องกันได้เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะเดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าวดีจังเราเคยฟังแต่รายการสดแต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตัน ปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus612 dot com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน ฮู้ก่อนฮู้ตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า พระเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้มาพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงพานีสิริสะอาดท่านอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศูนย์นวัตกรรมสมุนไพรภาคเหนือนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังให้ครอบครัวมกเฮาเป็นประจำนะเจ้าวันนี้เฮามารู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรหลายเรื่องเลยนะเจ้าที่ท่านฟังอาจจะเคยกินเคยใช้กันละแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันมีสรรพคุณอะไรอย่างจะได้นะเจ้าวันนี้เราไปขอความรู้กับท่านรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงพานีสิริสะอาดกันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีเจ้าได้ยินไหมเจ้า
จ้ะ ชัดเจนเจ้าอาจารย์เจ้า
ช่วงโควิดนี่ก็บ่ได้ปะหน้ากันเลยเนาะเจ้า
แม่นเจ้า
เน้นการใช้สมุนไพรดูแลสุขภาพเนาะโดยเฉพาะ
เจ้า
ก็จะมีข่าวการใช้ฟ้าทะลายโจรช่วยผู้ติดเชื้อ โควิดเนาะเจ้าซึ่งตอนนี้ก็มี
แม่น
ค่อนข้างจะ ชัดเจนในเรื่องของขนาดการใช้เนาะ ซึ่งขอขอย้ำว่า ส่วนใหญ่เราจะใช้เวลาที่มีอาการแล้วเนาะ ช่วงที่ยังไม่มีอาการก็อย่าเพิ่งกิน โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้กินไปก่อนเพราะว่า อ่ามันมันจะลดความร้อนในตัวเนาะมันจะอาจจะทำให้ตาฟาง หน้ามืด แล้วก็มือมือเย็นเท้าเย็นเนาะ เลือดเลือดมันจะ มันจะลดความร้อนลง แล้วถ้าเราไม่มีอาการเป็นโควิดเนี่ย มันก็เราจะเป็นต้องกินเกลือแต่ถ้าไปตรวจแล้วหรือว่ามีอาการเริ่มเป็นหวัดเนี่ย ก็กินได้เลยจ้ะ ซึ่งอันนี้ตอนนี้ต้องจะออกออกมาเรื่องขนาดยาแล้วเนาะ
เจ้า
คือยาฟ้าทะลายโจรจะมีสองแบบ
เจ้า
แบบที่เป็นสารสกัด แอนโดแคปโปไลน์แล้วก็แบบที่เป็น ฟ้าทะลายโจรที่เอามาจากต้นแล้วมาทำแห้งแล้วบดผงใส่แคปซูลเนาะ แล้วก็ ท่านที่สนใจเรื่องสุขภาพหรือว่า สนใจการใช้เนี่ยเราอาจจะ ศึกษาเอาเนาะจากที่ประกาศของ เอ่อของสมาคมหรือว่าของแพทย์แผนไทยเพิ่มประกาศมาเจ้า
เจ้าหันราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศออกมาแล้วนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ฟ้าทะลายโจร
ก็
ก็
มันก็จะมีแหมหลายตัวเนาะแต่ว่า
เจ้า
มันยังไม่มีเขาเรียกว่าโดสหรือขนาดที่แน่นอน นอกจากเธอนั้นก็จะเป็นพวกกระชายเนาะ
เจ้า
กระชายหรือหัวละแอนเนี่ย ซึ่งหลายท่านก็เอามา กิน เอามาปั่นน้ำกินเนาะ
เจ้า
ซึ่งอันเนี้ยมันกินได้แต่ว่ามันกินแล้วต้อง สังเกตอาการด้วยเนาะ ว่า ว่าเราเริ่มมีอาการเป็นหวัดก็หรือว่า มีคนที่เป็นผลตรวจเป็นบวกอย่างเงี้ย คือถ้ากินเนี่ยกินก็ต้องคอยดูอาการตัวเองนะเจ้า เพราะว่ามันขนาด ใช้ยาค่อนข้างจะสูงนะเจ้า
อืมเจ้า
มันอาจจะช่วยได้พ้องไปเนาะแต่ว่าจะจะเอาเหมือนยาแผนปัจจุบันนี่มันก็ไม่ได้เพื่อ
แม่น เจ้า
เพราะว่ามันยังมีการทดลองถึงขั้นนั้นนะเจ้า มันก็จะมีพวกอาหารการกินพวก ที่ใช้ขิงนักๆเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เนาะหอมหัวใหญ่ มีหอมแดงเฮาเนี่ยกระเทียม พวกพริกอย่างเนี้ยมันก็ โดยเฉพาะพวก วิตามินดีเนาะ ซึ่งอันนี้มันจะได้รับจากการไปถูกแดดห้อง
เจ้า
มันก็จะช่วย ยับยั้งเชื้อได้ห้องเจ้า เพราะนั้นนอกจาก
เจ้า
การดูแลสุขภาพพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะมี ก่อนที่จะไปหาหมอเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเก่าก่อน
เจ้าเฮา
จ้ะ
เฮากินเป็นอาหารได้แม่นก่อเจ้าหมู่
กินเป็นอาหารได้เจ้า
อย่างกระชายหัวละแอนอย่างที่เปิ้นเอาใส่น้ำขนมเส้นน้ำยาเนาะ
เออขนมจีนน้ำยา
แม่นเจ้าแล้วก็อย่างขิงอี้เฮาก็ เตื้อเฮาก็กินกับอันหยังก็ข้าวมันไก่เนาะเปิ้นก็ใส่ในน้ำจิ้มอย่าง
ข้าวต้มใส่ขิง
แม่น ต้ม
ขมิ้นก็ได้เจ้า
เจ้าต้มถั่ว
พวกอาหารสมุนไพรไทยเนี่ย มีสรรพคุณ ที่ที่ดีเนาะ
เจ้า
เพราะว่ามันจะมี อย่างขมิ้นเนี่ย กับขิงก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเนาะ แล้วก็มีสารที่เรียกว่าเคอร์เซตินมันจะช่วย แก้อักเสบแล้วก็ ยับยั้งพวก ฤทธิ์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจ้ะ เพราะฉะนั้นก็ กินอาหาร ที่ มีสมุนไพรอย่างน้อยเนาะโดยเฉพาะเครื่องเทศจ้ะ ในวันนี้เราก็จะอู้ เกี่ยวกับสมุนไพรที่ คือสมุนไพร ช่วงนี้ก็จะมีที่กำลังบูมกันก็มีทุเรียนเนาะ ทุเรียนก็ เป็นพืชที่ พึ่งความร้อนเนาะเพื่อว่าเวลากินนี่เราจะต้องกินกับมังคุดหรือว่าพวก น้ำเกลือเนาะเวลาที่ เพิ่นกินสมัยก่อนเนี่ยแม่เนาะเวลาเพิ่นกินทุเรียนเพิ่นจะเอาเกลือใส่ในภู ละลายน้ำเนาะ ภูทุเรียนอะแล้วก็ ใช้ กินตามไปเนาะ
เจ้า
ซึ่งอันนี้มันมันเป็นแก้กันเนาะ
อืม
ทุเรียนนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจ
เจ้า
ที่ ที่เป็นพืชที่ทำให้เรามีรายได้ โดยเฉพาะช่วงช่วงนี้ก็ชาวสวนจะได้ราคาดีเนาะ เพราะว่าเห็นบางทีสองภูเนี่ยสามร้อยกว่า
<laughs> แม่นเจ้ากิโล <laughs> กิโลร้อยปลายเจ้า
เจ้า
บางเตื้อก็เจ็ดสิบ
ร้อยกว่า
หกสิบ ห้าสิบ แล้วแต่
อืม
คุณภาพเกรดเปิ้นน่ะเนาะ ก็
แล้วก็จะมีลำไยเนาะภาคเหนือเนี่ย
เจ้า
ผลิตได้มากกว่าหนึ่งหมื่นตันต่อปีนะแล้วก็ลูกค้ารายใหญ่ก็คือตลาดจีน ต้องการอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ ฮ่องกงก็เหมือนกันแล้วก็ เราก็ มีการแปรรูปลำไยสปะอย่างเนาะ งานวิจัยแล้วก็มีสิทธิบัตรอย่างเยอะแยะไปหมดเนาะ เพราะฉะนั้นในใน ทางเหนือเรานี่ก็จะมีลำพูน เชียงใหม่เนาะที่ ผลิตลำไยได้เยอะอันนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจ นอกเหนือจากมะม่วงเนาะ
เจ้า
มะม่วงนี่ก็ ทางจีนเพิ่งจะมีการวิจัย สารที่ เขาเรียกว่าที่เราไม่ได้ใช้ในเนื้อมะม่วงเช่นเปลือกเช่นใบ มันจะมีสารแมงจีเฟอรินน้ำต้นตัวนะจ๊ะ พวกนี้เขาก็มาทำเป็นอาหารเสริม เพราะฉะนั้นในเมืองจีนเนี่ยเขา เขาก็ได้เขาก็สามารถปลูกมะม่วงได้ในใน พื้นที่ทางจีนตอนใต้นะ แล้วเขาก็ เอาพันธุ์จากเราเนี่ยค่ะแล้วก็มีการวิจัย ถึงระดับโมเลกุลเนาะ แต่ของเรานี่ยังไปไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่าเครื่องมือเครื่องใช้และห้องแลบเนี่ยมันจะ คือทุกคนนักวิจัยก็ไม่ได้มุ่ง มุ่งที่งานเดียวนะมันมีหลายงานที่เขาสนใจ ตั้งแต่ว่ามะม่วงเนี่ย ทางรัฐบาลหรือว่าทาง เอ่อเขาเขาเป็นนโยบายเนาะทำเขาเรียกว่า zero waste ก็คือบ่ให้มีวัสดุเหลือใช้ จากกระบวนการผลิต เพราะนั้นเขาก็จะเอา มะม่วงที่ที่ไม่ได้ใช้มาเป็น เป็นอาหารเนี่ยเอามาทำศึกษาเป็นทางอาหารเสริมมาจ้ะ มีบ้านเรามีผลไม้เยอะแยะเนาะ เช่นมะไฟเนี่ย มะไฟเนี่ยมันออกงามแต่ว่าเวลาที่เรากินเนี่ย มันกินได้แค่บางทีวันเนาะบางที พอถึงเดือนมันก็วายไปละ แต่ว่าจริงๆมะไฟเนี่ยในทางยาเนี่ย มันเข้ายาไทยเยอะ เป็นยาที่ ใช้รากใช้ใบใช้เปลือกเนาะรากมันมีขอ ใช้เป็นยาดับพิษร้อน เข้ายามหานิลนะเจ้า เราคงเคยได้ยินเนาะมหานิล
เจ้า
มันจะแก้แก้กานแก้ ทั้งเป็นแก้บวม แก้อักเสบเนาะ
เจ้า
แล้วก็แก้ตางเลย
อืม
หากหากมาไฟนะเจ้า
เจ้า
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจเนาะแต่ว่ามันจะเข้ายาหลายตัว
<laughs> อืมเจ้า
หนึ่งในนั้นก็คือหมกไฟ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้หมกไฟตัวโป้เนาะ
อืม
ซึ่ง เขาสรรพคุณมันเขาว่ามันจะดีกว่า
อืมเจ้า
นอกจากนั้นเราใช้ใบหมกไฟ ใช้หมากไฟนี่ก็ใช้เป็นยายาแก้ซางได้เนาะ หรือว่าเป็นยาปั้นแท่งก็คือ ปั้นแท่งก็คือยาทางเหนือเขาเรียกว่ายายาลิ่มเนาะ แต่นี่เป็นปั้นแท่งไว้ทาปาก
ค่ะ อืม
แก้ซาง
ค่ะ
แก้กระหายน้ำ โดยเฉพาะ ยาแก้ต้อเนี่ยมันก็จะมีฮากมะไฟเทียนดำ เทียนขาวดีปีดิน ถนำพันแล้วก็ ฮากทองหลางใบมน อันนี้ก็คือเป็นเป็นยา เข้ายาต่างต่างน้ำแล้วก็จะมียาแก้ปัญจขันธ์ เบญจขันธ์น้อยมันก็ใช้เปลือกมะไฟ แล้วก็ยาอินทอินทเนตรแดง ก็ใช้เปลือกมะไฟ แล้วก็ ยาแก้ ยาเนี่ยมันยังใช้ ใช้แก้ต้อ อันนี้ก็เป็นที่แปลกเนาะเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยเป็นคิดค้นได้จะใดเนาะมันก็จะเอา มาผสมกัน แก้ต้อสายต้อต้อต้อหมอกที่โคมตา ต้อเนื้อเนาะ แต่ว่าทางเหนือเขาเนี่ยใช้ ใช้แก้ขาง แก้ปี คืออากาศที่ภายในร่างกายมันร้อนเพราะฉะนั้นหากมันเนี่ยจะเป็นยาเย็น แล้วก็ใช้ถ่ายของเสียเกี่ยวกับหนองใน แล้วก็เปลือกต้นเนี่ยก็แก้ฝีพวกฝีนี่หมายถึงว่า ในตัวเขาเนี่ยมันมีอาการร้อน เพราะนั้น พวกฝี มันจะจะทุเลาลงนะด้วยการใช้เปลือกเปลือกต้นหมกไฟ เนาะ ส่วนต้นมันรวมทั้งแก่นเนี่ย ใช้ใช้แก้อาการลมในท้องในอก นะพวกนี้แก้กินอาหารที่สำแดง หรือว่าถ้าเป็นยาปีขยักน้ำเนี่ย ก็ใช้หากหมกไฟตัวปูนะ หรือว่าไข้เสียบอก ใช้ไม้หมกไฟ หรือใช้แก้กินพิษก็ได้ก็ เพราะนั้นหมากไฟเนี่ยใช้เป็นอาหาร แล้วก็ใช้เป็นยาได้เนาะทั้งภายนอกภายใน ทีนี้ เราอาจจะไม่ได้สนใจหมากไฟเพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้ หมากไฟนี่มันก็ มันส้มแล้วบางคนก็อาจจะไม่ชอบกิน เพราะฉะนั้นก็ ใช้ใช้ทางยาเนี่ยก็ใช้ได้เยอะนะใช้ได้หลากหลายมากกว่าการใช้เป็นผลไม้เนาะ ซึ่งมันมาค่อยขึ้นขึ้นโต๊ะแต่ใดเนาะเพราะว่ามันส้ม ถ้าเอาเอามาทำ น้ำหมกไฟเนี่ยมันน่าน่าจะมีรสดีเพราะว่า มันส้มๆหวานๆนิดๆเนาะ
เจ้า บางทีเปิ้นก็เอาไปอันนี้เจ้า บ่อไฟ เอาไปหยังเหรอ อบแห้งอีกอะค่ะ แช่อิ่มอีกค่ะ เปิ้นหยัง
อ๋อมีมีกระเจ้าโอ้ดีเจ้า
<chuckles> บ่อไฟเนี่ยนะเจ้า แม่น หั้นที่จังหวัดน่านเปิ้นทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะเจ้าท่านอาจารย์
อ๋อ ค่ะ อ๋อเป็นมะไฟมะไฟจีนค่ะ
ก็ เออ สงสัย <chuckles>
เออ
สงสัยเจ้า
มะไฟจีนน่ะแล้วเพิ่นก็
อ๋อ
มีความต้องการทำให้มันเป็นอาหารกินเล่นเนาะ
แม่นเจ้า
ก็เอาไปทำให้มันมีรสหวาน
อืม
แล้วก็ จริงๆแล้วมันก็ใช้ทำเครื่องสำอางได้ตัวเองจ้ะ
เจ้า
แต่ว่า อ่ามันยังพวกคนยังบ่ค่อยรู้จักเนาะเพราะว่ามันบ่เคยใช้มาก่อน
อืม
แต่ว่าถ้ามันได้ผลดีมันก็ มันก็คือมีพวกฟลาโวนอยด์เนาะพวกที่ ช่วยเป็นต้านอนุมูลอิสระเนาะมันต้องอาจจะต้องใช้ร่วมกับตัวอื่นๆคือ มะไฟเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ใช้มะไฟจีนนะ
เจ้า
แต่มะไฟไทยนี่ยังไม่เคยลองนะ
อืม
เพราะนั้นแหมตัวก็คือมะเฟือง มะเฟือง มะเฟืองมะไฟเนี่ยมันจะไปคู่กัน ในแง่ของการรักษานิ่วตัว
<chuckles> เจ้า
เช่น หากมะเฟืองหากมะไฟ หากเอ่อ ไอ้มะเดือย พวกนี้มันจะเข้ายาคู่กันเรียกว่ายาแก้นิ่ว
เจ้า อืม
ที่มะเฟืองนี่มันจะมีประโยชน์ ด้านหลายอย่างแต่ว่ามันแก้นิ่ว เยี่ยวคันนะหนองใน สมัยก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้มันลดลงแล้วเนาะ
เจ้า เปิ้นฮ้องว่าหยัง
หนองใน
ปัสสาวะขัดเอเนาะเจ้า คนกำไทยเนาะหรือว่า
เจ้าเยี่ยวกระปิดกระปอย
บ้านเราเปิ้นฮ้องว่าหยังอะ ปวดเยี่ยวคันเอเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า
ถ้าเอาเอาผลมันมาเนาะ
เจ้า
มาผ่ามันจะมีลักษณะ คล้ายๆกับดาวเนาะ เขาเรียกว่าสตาร์ฟรุตนะ ใบมันเนี่ยคล้ายๆใบมะยมแต่มันเล็กกว่า แล้วก็เป็นใบประกอบ ใบมะเฟือง ในราดเนี่ยถือว่าเป็นยาเย็นเช่นเดียวกับมะเฟืองเนาะ รับประทานเป็นยาดับพิษร้อนแก้ไข้แก้กลางเหมือนกันเลยเพราะนั้นมะเฟืองมะไฟเนี่ยคล้ายๆจะเป็นพี่น้องกันเนาะ แต่ว่ามะเฟืองเนี่ยมัน นิยมกิน เวลาเพิ่นเดินทางไกลนะเพิ่นว่ากิน กินแกนหนึ่งเนี่ยมันจะเดินทางขึ้นดอยได้
อืม
อันนี้เรายังไม่เคยพิสูจน์นะ
<chuckles> เจ้า
มันมันอาจจะแก้กระหายน้ำ
สงสัย เจ้า
แล้วก็หากมันมีรสหวานนะเพิ่นเอาต้มน้ำดื่มแก้ปวดศีรษะปวดข้อ
เจ้า
ปวดกล้ามเนื้อแก้ไข้แบบพิษร้อนแก้ปวดแสบกระเพาะอาหาร ส่วนดอกเนี่ย มีรสเย็นจืด ขับพยาธิได้ แล้วก็ที่สำคัญคือ ถอนพิษเฮโรอีน คือดอกมันเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อทำให้พิษเฮโรอีนที่มันท้องเนี่ยมันจะ ลดลงนะ
เจ้า
มะเฟืองเนี่ยทางเหนือเนี่ยเพิ่นจะเอามาต้มอาบปีละเตื้อเนาะ
อืม
คือมันคนสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นจะเอากิ่งก้าน
เพื่อ
ซึ่งอาจจะรวมทั้งใบตัว
เจ้า
ต้มอาบเพราะว่าถ้าปีไหนก็ได้ ต้มอาบเนี่ยก็คือรอบเก้ามัน
อ๋อ
รอบตั้งต้นก็ยังดีนะ
เจ้าอ๋อ
แค่ปวดเมื่อยเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นคำที่เราเคยได้ยิน
อืม
หลายปีเป็นอู้กันนะจ๊ะ
เจ้า
ทีนี้แต่ว่ามะเฟืองเนี่ย มันจะมี สรรพคุณหลายอย่าง อย่างที่อู้มาเรื่องนิ้วนะมันก็คือ หายเจ็บเอว แล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะ ซึ่ง แก้ฮ้อนในตัวรักษาอัณฑะบวมมะเร็งนมยวง เจ็บเอว ลมก้อนบวมพองนะ มีผลมะเฟืองเนี่ย เอาบดีสินนัก หน่วยมันเนี่ย คือมัน เวลาที่เราเป็นนิ่วนะเราอาจจะเอา ส่วนที่เป็น ราก กิ่งมาต้ม รวมกับ รากเอ่อต้นมะเดื่อย หรือว่า รากมะเดื่อย กับบอกบอกไฟเนาะ นั้นถ้า ถ้าเรากินเอ่อผลมันเนี่ยกินนักมาดู เพราะว่าผลมันจะมีสารที่เรียกว่าออกซาลิก ออกซาลิกตัวเนี้ยถ้าเรา เป็นผู้ป่วยล้างไตหรือคนที่มี ของเสียในเลือดเช่นยูเรีย อาจจะมีเอ่อเกิดความเป็นพิษได้ คือเพราะว่าสารนี้ปกติมันจะถูกกรองออกไปทางไต แต่ถ้าไตมันผิดปกติเนี่ยทำงานไม่ได้เนี่ย อาจจะเกิดความเป็นพิษได้ เพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยมันจะเกิดจากผลมะเฟืองต่ออันเนี่ย นะเวลาที่เราใช้มะเฟืองเนี่ย ถ้าจะใช้กินเนี่ยก็บ่ควรจะเกินวันละแก่นเนาะ แต่ว่าถ้า จะกินรักษารักษานิ้วเนี่ยก็บ่ควรจะใช้ ใช้ผล ก็ใช้กิ่งก้านหรือใช้ห่านเนาะห่อยา ห่อยาขับนิ่วนะ เพราะบางคนที่เป็นนิ่ว มันจะกินน้ำน้อย พอเรากินมะเฟืองเนี่ยจะทำให้เราขับปัสสาวะออกไป ปัสสาวะที่เรา บอกค่อยบอกค่อยได้กินน้ำเนี่ยมันก็จะ ทำให้น้ำที่มันค้างค้างเนี่ยมันมันออกไปตัวนะ นั่นนี่ก็เป็นประโยชน์ของมะเฟืองจ้ะ หลายท่านคงเคยกินแล้วนะมะเฟือง
<laughs> แม่นเจ้าบางทีก็มีบะเฟืองแก่นส้มกับหวานอีแม่นก็อาจารย์
มะเฟืองจืดมั้ง
แม่นเจ้า ก็อัน
มันเหมือนมะยมมะยมจืด ซึ่งคำว่าจืดไม่หมายความว่าบางคนจะเรียกว่ามะยมหวาน
อืม
แต่ว่า มะยมหวานเนี่ยเพิ่นก็ว่ามันเอามาใช้กรณีที่เป็นเบาหวาน หรือว่ากรณีที่จะลดน้ำหนัก ก็มีหมอเมืองบอกว่า
เจ้า
เอาฮากมะยมฮากเออเอาก้านมะยมหวานเนี่ย
เจ้า
เอามาซอเอ็ด ซอเอ็ดอ่าก้านเนาะ
เจ้า
ก้านใบ เอามาต้มมันก็จะทำให้ ทำให้เอ่อไม่อยากเข้า รวมทั้งฮากฮากมะยมนะเจ้า
เจ้า
มะยมเวลาที่เอาไปแช่ในเหล้าเนี่ย เหล้ามันจะเป็นสีแดง
อ๋อ
แล้วมันจะไป ขับ คล้ายๆว่าทำให้เวลาเรากินเหล้าเข้าไปเนี่ย มันจะมีอาการ ที่คล้ายๆ คล้ายๆเป็นยาตัดเหล้าไปไปในตัว
อืม เจ้า
เฉพาะฮากนะเจ้า
อืมเจ้า
ส่วนก้านมันนี่ช่วยเขาบอกว่า กินแล้วลดลดความอ้วน
<laughs>
แต่ว่าต้มกินนะเจ้า
เจ้าและ
แต่กรณีดองใส่เหล้าเนี่ยหมายความว่า จะจุให้เพิ่นกินเพื่อจะให้เพิ่นอ้วกแบบไม่อยากเหล้าเนี่ย
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องคอยคอยคอยระวัง
เจ้า
เพราะว่าถ้ากินแล้วมันห่างแล้วมันอาจจะมีอาการอย่างอื่นด้วย
อืม
ต้องระวัง
เจ้าอันนี้คือมะยมอีเนาะเจ้า
มะยมเจ้า
เจ้าเปิ้นตึงปลูกกันคนละต้นสองต้นตามบ้านตามจองบ้านเฮาเนาะ
ใช่แต่ประเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีมะยมที่มันดอง แบบสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้มันมีรถรถส้มนะรถล้อส้ม
แม่น
ที่ขายมะยมดองนะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้มะยมดองบ่ค่อยหันมี
<laughs> ก็ก็มีการปลูกอยู่พ่องเนาะตามบ้านเฮาแต่ว่า
อืม ปลูกหน้าบ้านเพราะว่าคำว่ายมก็คือนิยมนะ
ใช่ อ๋อ เนาะคนนิยม
นิยม
เจ้า
อืม
คนที่เป็นเบาหวานนี่เปิ้นก็เอาไปใช้ได้กับเจ้าอาจารย์อย่างยอดมะยมเอี้ยเจ้าเปิ้นเอาไปกินกับ
เอาไปลอง อ๋อ ใช่
น้ำพริกกากับ
เพิ่นว่าเอาไปต้มกับไอ้ใบเตย
อย่างเอี้ยลาบ อ่าฮะ
มันจะลดน้ำตาลได้ดี
อ๋อ
ใบเตยนี่ควรจะใช้ฮากเตย
เจ้า
เพราะว่า เออใบใบมันเนี่ยทางจีนเนี่ยเขาก็ใช้พื้นบ้านเนี่ยเขาก็ลดน้ำตาล แต่ว่าทางที่เขาวิจัยกันแล้วเนี่ย ฮากเตยหอม ซึ่งใช้อย่างเดียวก็ได้มันก็จะช่วยลดน้ำลดเบาหวาน แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ใส่กับก้านมะยม
อืม การ
ก้านมะยมเข้าไปตัว
การมะยมกับฮาก
อืม
ฮากอันต้นใบเตยใบโอมเนี่ยเจ้า
ฮากใบเตย จ้ะ
หรือว่า
เตยหอมนะ
บาง
จ้ะ
บางที่เปิ้นก็ฮ้องหวานข้าวใหม่นะเจ้า
จ้ะ
ใบเตยใบโอม
แล้วถ้าใบมันก็ได้นะเจ้าอย่างเดียวแต่ว่า มันมีงานวิจัยมันเป็นใจพื้นบ้าน
อืม เจ้า
แต่ถ้าที่วิจัยแล้วเนี่ย คือใช้ฮากเตยจ้ะ
เจ้าอันนี้แก้เบาหวานเนาะหมายถึงลดน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
กระเทียมนี่ ลดน้ำตาล คนที่ลดบะลงเนี่ยก็คือ ถ้าเราสมุนไพรควบคู่ไปมันอาจจะลดได้ และทำให้เราไม่ต้องฉีดอินซูลินเนาะ
เจ้า พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงเหตุดีปะกันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อน ปะกันได้ในเตื้อต่อไป ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า